สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เหมือนเดิมนะคะมาอัปเดตผักในกรีนเฮาส์ให้ดูนะคะ วันนี้วันที่ 28 แล้วเนาะ28 ธันวานะคะ หลังจากคริสต์มาสทุกปีเราก็จะมาเช็ค ต้นไม้ ต้นผักของเรานะทั้งต้นไม้ต้นผัก ทุกปีนะคะถ้าไม่ตายช่วงคริสต์มาสนี้ก็จะรอดไปตายกุมภาพันธ์นะคะ เพราะว่าช่วงเดือนธันวาน่ะ ช่วงคริสต์มาสเขาจะมีต้นนี้ขึ้นทุกปีเลยนะ เขาจะมีสปอร์ เขาจะมีเชื้อราชนิดนี้ขึ้นนะคะ มีทุกปีเราจะเจอปัญหานี้นะคะ วันนี้จะเอายามาฉีดเนาะ ที่เราแยกออกมาไว้ กระถางต้นใหญ่นี้ไม่มีนะ กระถางต้นนี้ไม่มีนะคะ มีแต่ผักเล็กๆที่เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาจะมากับปุ๋ยดูต้นนี้ก็มี ต้นนี้ที่ขึ้นเองนะผัก อู้ใบบัวบกเราช้ำดูใบช้ำ อุ้ยดูดีๆช้ำนะคะจะรอดไหม ถ้าไม่รอดเดือนนี้ ถ้ารอดเดือนนี้ก็จะไปตายเดือนกุมภาพันธ์นะคะเราต้องดูแลเขาให้รอดจากเดือนนี้ไปแล้วก็ไปลุ้นอีกทีเดือนกุมภาพันธ์ ดูนี่ขนาดใส่ปุ๋ยแล้วจะขึ้นดูให้ราขึ้นนะดู ราตัวนี้ จะทำให้ตายช่วงนี้นะคะ นี่ ราตัวนี้ทุกปีเลยถ้ารอดจากราตัวนี้ไปแล้วก็ ไม่ตายจนถึงซัมเมอร์เนาะ อันนี้คือปัญหาของเราทุกปีนะคะที่เราเจอ ต้นนี้โดน เพื่อนเราแทะไป โดนทากโอ้ดู โดนทากแทะไป ไม่ยอมขึ้นให้ใหม่เลยเนาะโอ้นี่ยังมีอีก ที่เราใส่ปุ๋ยรากไว้เจอทุกกอเลยทุกกระถางเลยนะคะ นี่ดู ผักสลัดเรากับผักอันนี้เราก็เจอทุกกระถางเลยนะคะ เจอทุกกระถางเลยต้อง อันนี้มันเป็นปุ๋ยบำรุงรากเนาะแต่ก็จะมาเจอเชื้อรา ต้นนี้หนามากเลยเชื้อรา เจอทุกกอนะคะวันนี้จะมาฉีดยาเนาะ อันนี้ผักกาดหินเรา เดี๋ยวเดือน มีนาก็ได้กินเนาะ จริงๆกินตอนนี้ก็ได้นะเด็ดไป พอกินอยู่ กินแค่คนเดียวเนาะอิ่ม หายคิดถึงเนาะ 2-3 เดือน เดี๋ยวก็สปริงมาแล้วนะคะ เห็นแล้วก็เสียงอ่อยๆเลยเพราะว่า ต้องดูแลหนัก อันนี้ต้นหอมเราก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ดอกขึ้นช่ายขึ้นช่ายไทย ขึ้นช่ายเล็ก กระเทียมก็เริ่มขึ้นหอมก็เริ่มขึ้นนะคะ ฮาร์ดเครปเดี๋ยววันนี้เราจะมาฉีดยา อันนี้ใส่ยาตัวนี้เนาะ อันนี้กันเชื้อรานะคะ ปีแรกที่เราทำเนาะทุกปีเราไม่เคยใส่นะเพราะเราจะออร์แกนิกเราจะไม่ให้มียาเลย ถ้าเราฉีดยาเราจะไม่กล้ากิน เราปลูกมา บ้านหลังนี้ก็เข้าปีที่6แล้วเนาะ ไม่เคยใส่ยานะคะปีนี้ปีแรกที่ฉีดตัวนี้เพราะว่า ฉีดอย่างเงี้ยเราไม่กล้ากินนะ แต่ปีนี้ไม่ฉีดไม่ได้นะคะ ปีนี้เดี๋ยวให้เขาพอฉีดไปใบเล็กอ่ะให้เขาทอดใบใหม่มากินใบใหม่ ถือกล้องยังไงดีเนาะ เพราะว่า มือซ้ายเราไม่ถนัด ให้ดูนะไม่ถนัด ดูแฟบลงเลย จากที่ออกเนี่ย แฟบลงเลยนะพอฉีดยาไป เดี๋ยวเราจะถือกล้องมือซ้ายนะคะ ถือกล้องมือซ้าย ฉีดมือขวาเนาะเราถนัดมือขวา ดูฉีดไปแฟบ อันนี้ลองฉีดอันนี้คือลองเลี้ยงลำต้นเขาดูนะคะ อุ้ย ตัดต้นนี้คอขาดไป2ต้นเลย ฉีดดู ดูสิเขาจะรอดไหม ไม่รอดก็ไม่เป็นไรเนาะมีเม็ดเยอะอยู่ ตัวนี้คือการเลี้ยงว่าทำยังไงจะไม่ให้มีตัวนี้ขึ้นมานะคะ ลาตัวนี้จะมาเป็น ถ้าหนาวปุ๊บนะไม่มีที่ระบายเหมือนว่าถ้ามีไอน้ำปุ๊บจะขึ้นทันทีเลย เราก็ไม่รู้กำจัดยังไงเนาะเราก็เพิ่งหัด พวกนี้ก็ ไม่มีนะคะดู ต้นใหญ่ๆนี่ไม่มีอ่ะ ต้นนี้ไม่ได้ไอ้กระถางนี้ไม่ได้แยกออกนี่ต้นนี้เล็กๆ ดูข้างล่าง ดูข้างล่างต้น ผักชีฝรั่งเราโอ้ดูไอเขา มันเป็นเชื้อที่เก็บไว้ เป็นเชื้อราฝุ่นๆยังไงไม่รู้ ต้นมะม่วงนี้ไม่รู้จะปีแรกนะมะม่วง น้องเขาให้มา ไม่รู้สึกว่าจะ ตายจะไม่ตายเลยสมัยสวย เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่มะม่วงเรา ดูมะม่วงเรานะคะไม่ไปไม่มา โหต้นมะม่วงนี้ทนหนาวได้เนาะคือ ดูน้องหลาน น้องก็ให้มานะคะเขาคิดว่าคงไม่รอดแต่ดูท่าทางไม่มีความรู้สึกว่าจะไปจะมา ไม่มีความรู้สึกกับความหนาวเลยเนาะ เหมือนจะรอดอ่ะ ดูต้นยังสด สดสดอยู่ รอดก็ดีเนาะมะม่วงปีแรกนะคะที่เจอที่เลี้ยง เขาให้มาเขากลัวไม่รอด เสียเวลาดูแลเนาะก็เลยให้มา เราก็ดูทิ้งๆเหมือนกันนะเนี่ย มะม่วงเรา โอ้ยปวด เยอะเนาะ ฉีดวันก่อนก็หมดไปขวดหนึ่ง อันนี้เลี้ยงต้นไว้ก่อนเนาะเผื่อให้ใบเขาออก เลี้ยงต้นเขาไว้ก่อน ดูถ้าใบเขาออกแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวโดนไหม ไม่โดนมองไม่เห็น มองไม่เห็นมองไม่เห็นฉีดเยอะๆหน่อยมองให้เห็น เอาแค่กันไป โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย ปวดแขน ฉีดได้แฟบเลยดู เดี๋ยวนะฉีดต้นนี้ให้ดู ดูที่มันขาวๆฟองๆนะพอเราฉีดไปแฟบเลยนี่ เห็นไหม แฟบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย แล้วก็ขึ้นมาอีกนะ วันก่อนก็ฉีดไปหมดไปขวดหนึ่ง แฟบฉีดให้เขาแฟบแฟบไป ดูต้นนี้ ไม่รู้ คนละยี่ห้อกันเนาะตัวยา จะแรงเท่ากันหรือเปล่า จริงๆต้นแข็งแรงต้นพวกนี้แข็งแรงแล้วนะไม่ฉีดก็ไม่ตายนะลาพอเขาขึ้นไปแดดร้อนมาหน่อยเขาก็จะแฟบลงเนาะ ลาตัวนี้ไม่รู้ชื่อลาอะไร แต่ถ้าต้นอ่อนๆถ้าต้นอ่อนๆเหมือนต้นเล็กเงี้ยนะคะจะไม่รอด จะเน่า ตรงโคนเนี่ยนะทุกปีเลยพอนั้นมาจะเน่าตรงโคนแล้วก็ตายเราก็ไม่รู้เป็นไรเป็นไร ลุงคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นตลาตัวนี้แหละ ถ้าเราก็เลยลองกำจัดดูปีนี้เนาะ ดูจะรอดไม่รอด เขาก็มาทุกปีลาตัวนี้เขามากับปุ๋ย ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยไม่ได้ตัดแล้วออกไปข้างนอก ตัดออกไปข้างนอกดิ ไม่ให้อยู่ใน กรีนเฮาส์ ก็มาอยู่ดี ไม่ให้อยู่ในกรีนเฮาส์เขาก็มาอยู่ดีเนาะเพราะว่าอุ้ยนี่เห็นไหม เน่า สักพักหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเขาก็จะเน่า หลุดออกมา กรรไกรก็มีนะเอากรรไกรก่อน เอาไปทิ้ง เอาไปไว้ข้างนอก อยู่ข้างนอกเขาก็ไม่ทนแล้ว โดนความหนาว ดูขึ้นมา ฉีดความหนาว ฉีดยาก่อนแป๊บนึง ไม่ได้ตั้ง
เราได้ฉีดทุกกระถางนะคะ ที่มีสปอร์ขึ้นเนาะที่มีราขึ้น รอดูซิว่าวันไหนเขาจะ ขึ้นมาอีก ไอเนี้ยไม่ได้ฉีดนะคะ ต้นใหญ่ ถ้าเพาะตั้งแต่เดือน อันนี้เพาะเดือนตุลาเนาะ สิงหาถ้าเพาะตั้งแต่เดือนสิงหาเนี่ยเขาจะไม่มีตัวนี้ขึ้นนะคะ จะไม่มีเชื้อราขึ้นเพราะว่าเขาโตพอ เขาโตพอแล้วเราจะปล่อยเขาเลยเนาะ อันนี้ที่เราแยกใส่กระถางไว้นะคะ ห่างๆหน่อยเขาก็โตพอแข็งแรงพอที่จะสู้กับราได้ จริงๆก็เด็ดกินได้นะต้นอ่อนถ้ามีเยอะ ดูนี่แก่แล้ว เหมือนเขาแก่แล้วเนาะ แก่แล้ว แก่ตามอายุวันของเขา แต่โดยที่ว่าไม่มีแดดเขาก็จะกลายเป็นเหมือนคะน้าเป็นคะน้าต้นกล้า แต่ถ้านี้เด็ด ถ้าสูรสปริงมานะจะลองเด็ดดูซิว่าจะแตกกิ่งจะเยอะไหม เพราะว่า คะน้าชนิดนี้นะคะคะน้าพันธุ์เนี้ยถ้าเด็ดออกเนาะเด็ดตรงเนี้ยอย่างเงี้ยเด็ดกินเสร็จเขาจะแตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ต้นหนึ่งปลูกได้เป็นปีกินได้เป็นปีนะจะแตกกินแตกกิน อันนี้ก็ลองนะคะ ปีแรก อันนี้เราเพาะนั่นแหละเนี่ยกระถางที่เราไม่ได้เอาออก กระถางที่เราไม่ได้ออกเนาะก็จะบี้กันอยู่เยอะ แต่มีอีกกระถางหนึ่งเราออกที่ว่าเป็นต้นเล็กนะคะ อันนี้คือเราลองเนาะ ยาตัวนี้พอฉีดไปเหมือนกับว่า น้ำเขาจะไปโดนรา น้ำจะเป็นดำๆ ไม่รู้เป็นที่ตัวยา หรือเป็นที่รานะคะกลายพอราเจอน้ำกลายเป็นดำหรือเปล่าไม่รู้นะน้ำเป็นดำๆนะดูสังเกต ทุกใบเลย อันนี้เราให้เขาแตกใบใหม่นะคะ แตกใบใหม่เปลี่ยนดินใหม่เราถึงจะกล้ากินนะสำหรับตัวเราเอง แต่นี่กินได้เพราะไม่ได้ฉีดยา อันนั้นให้เขาเหมือนกับว่าให้เขาละลายก่อน นี่นะคะ ให้เขาแตกใบใหม่ ให้เขาแตกใบใหม่ ให้เขา เหมือนให้เขาสลายสารอาหาร ตัวยาออกไปก่อน ให้ละลายออกไปก่อนสักนิดนึงเนาะ สารตกค้างจะได้เหลือน้อยๆเราถึงจะกินได้ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปก็จะยืดนิดนึงเนาะที่ว่าใส่ปุ๋ยบำรุงรากนะคะ พอใส่ปุ๋ยบำรุงรากเสร็จราก็จะขึ้น ถึงว่าเวลาเราผสมดินในกระถางเสร็จแล้วครั้งเดียวให้เสร็จเลย เพราะว่าเราจะได้ฉีดราแค่ครั้งเดียวเนาะ ดูวันนั้นเราลองเอาปุ๋ยรากมาให้เขา เพราะตอนที่เราใส่เราไม่ได้ใส่ในกระถาง ปุ๋ยหมดนะคะ ไม่ได้ใส่ในกระถางเราก็เลยปลูกดู แต่ว่าเนี่ยปุ๋ยเขาไม่พอ อันนี้ทดลองนะคะ ทดลองเองทำเอง ไปดูหลาย ๆ ของช่องมาเนาะแล้วก็มาหัดทำเองเขาก็จะพูดตามสไตล์ของเขาไป เราก็จะมาเรียนรู้และปลูกตามสไตล์ของเราเหมือนกันนะคะ ก็จะหาหลาย ๆ เทคนิคหลาย ๆ ช่องที่เราเข้าไปดูนะคะ ทั้งของในไทยและของในต่างประเทศนะคะ อันนี้ก็ปีแรกพอได้กินเนาะ พอได้หายหิวเวลาอยากกินแต่หน้าหนาวไม่ค่อยหิวอะไรเยอะแยะเนาะไม่เหมือนหน้าร้อนกินได้เยอะ อากาศดีนั่งชิล คิดหาแต่ของกินอากาศหนาวมานอนแต่ผ้าห่มนะคะ นอนห่มผ้าอย่างเดียว คิดถึงแต่ผ้าห่มนะไม่คิดถึงของกินนะ นี่เดี๋ยวพอสปริงมาก็เริ่มบานเลยเนาะ นี่รากโผล่มาข้างบนเลยกระถางนี้ข้างล่างมันล้นไหม โผล่มาข้างบน ข้างล่างไม่ขึ้น นี่ จะโผล่มาข้างบนเลยสองตัวนี้ อันนี้กระเทียมเรานะคะกระเทียมก็ขึ้นดี กระเทียมยักษ์ที่เราปลูกเองนะเนี่ย วันนี้ต้องไปหาแปลงไว้ลงแล้วพอเดือนกุมภาพันธ์มาเนาะเนี่ยไปปลายกุมภามีนาต้องลงละ ต้องลงแปลงหาแปลงยังไม่ได้เลย อันนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาก็ไม่ค่อยขึ้นนะมีอยู่แต่ไม่เยอะอันนี้มีใบหนาวของพริกนะคะใบของพริก ใบของพริกต้นไม้ที่ตายปลาพวกนี้จะขึ้นปลาพวกนี้จะกินปลาพวกนี้กินพืชเนาะกินวัชพืช กินใบไม้ที่ตายแล้ว วัฏจักรเนาะการทำลายไม่ต้องไปพงไปเผาลากินเรียบ ให้ดูดีๆพูดถึงละ อย่างนี้นะคะ ลากินเรียบปุ๋ยเน่าเลยนะ แป๊บนึงเนี่ยก็เน่าสลายไปแบบไม่มีซากให้ดูเลยเพราะมันสลายย่อยสลายไปโดยปลาตัวนี้กิน ไม่เปลืองเนื้อที่ไม่ต้องไปพงไปเผาไม่อะไรเนาะอันตรายเหมือนกันนะไม่รู้ว่าแต่ดีนะไม่กินคน มีราบางตัวที่ว่าถ้าเราโดนไปแล้วมันจะกัดจะเปื่อยเป็นแผลเน่าที่เขาออกข่าวกันนะเนาะ อันนี้ยังไม่มีนะคะเรายังไม่เป็นแผลนะ ใส่ถุงมือไม่ใส่ถุงมือนะบางที มีพงมีแผลอยู่นะแต่ว่ายังไม่เห็นเน่าเปื่อย อันนี้ต้นทับทิมของเรานะคะ ทับทิมก็มีแต่ก้างเหมือนต้นที่ตายแล้ว อันเนี้ยต้น ประกาศหินเห็นไหมถ้าเราเด็ดไปกิน รอยเด็ดรอยเด็ด เอาก็ขึ้นนะ ตอนช่วงเดือนนี้กับเดือนหน้าไม่ค่อยขึ้นเนาะเดี๋ยวไปปลายเดือนมกราเนี่ยต้นนี้จะสวยมากเลยค่ะดู พวกนี้ก็จะเหลือแต่เง่านะคะ หอมแบ่งอิตาลี ขยายได้เยอะเหมือนกันนะให้รากเขาแข็งแรงต้นแม่พันธุ์เขาอยู่นี่ ต้นแม่พันธุ์เขาอยู่นี่นะคะต้นนี้ เป็นหอมแบ่งอิตาลี เรามาชมดูกระเทียมเรา กระเทียมเราเยอะนะไม่รู้จะลงตรงไหนมันเยอะมาก เยอะมากนะคะกระเทียมเรา กระเทียมเยอะมากๆข้างบน คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเรามาอัปเดตช่วงหน้าหนาวให้ดู ว่า greenhouse เราจะเป็นยังไงมั่ง ดูต้นกล้วยเราให้ดูต้นกล้วยเราก่อน อันนี้ปีที่แล้วไม่จริงๆต้องออกหน่อแล้วเนาะเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางหน่อก็ไม่งอกปีก่อนเห็นหน่อมันจะงอกนะแต่ปีที่แล้วว่าต้องงอกต้องงอกไม่งอกเลยเพราะไม่ได้เปลี่ยนกระถางไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรน้ำก็ลดน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเราให้น้ำน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่งอกแต่ลุ้นปีหน้ายังไงก็ต้องออกนะเนี่ยแถวนี้มี2-3หน่อ แถวนี้ ไม่ยอมออกมาให้เราดูเลย หน้านี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตัดให้เขา ตัดให้เขาสั้นให้เงาเขาอยู่ดีกับอย่าให้ยอดเขาเน่านะคะ ถ้ายอดเขาโดนน้ำเน่าหรือกินรากินเนี่ยเขาจะตายไอ้ต้นเนี้ยรับรองต้นนี้โอเคเลยเนาะเนี่ยต้นนี้ยังไม่แทงยอดออกมาเนี่ยจะดีมากเลยเดี๋ยวถ้าแทงยอดออกมาเดือน นี้ธันวามกราเนาะปลายมกราแทงยอดออกมาต้นนี้รอดแข็งแรงต้นนี้มีลุ้นนะคะเพราะว่าถ้าตรงนี้แทงออกมาแล้วถ้าโดนช้ำโดนรากินแล้วมันจะเจาะลงไปข้างในเสี่ยงต้นนี้เสี่ยงนะคะเสี่ยงรอดเลยไม่รอดเลย แต่เราไม่ได้เอาฟางคุมเนาะปกติเขาจะเอาฟางคุมนะคะ เราปล่อยเลยทุกปีเรา ไม่ได้อยู่ใกล้ฟาร์มเนาะ เราก็ปล่อย ดูต้น อันนี้ก็พอได้กินนะผักแพรว กระถินเราก็ต้นใหญ่แล้วนะปีที่แล้วเข้าบ้านนะคะมีทั้งหมด5-6 ต้นนะคะเข้าบ้านปีแล้วตายไป4เหลือ1ปีก่อนๆนู้นก็ตายทุกปีนะปีนี้เลยลองไม่เข้าให้อยู่ก็อยู่ตายก็ตายนะคะเราจะเพาะเอาใหม่เนาะแล้วก็เสี่ยงไปนี่ทุกปีแต่ถ้าเขาอยู่ได้ หลายปีขึ้นไปเขาก็สามารถมีลูกให้กินเหมือนกันนะแต่เรายังหาที่ไม่ได้ ถ้าเป็น greenhouse แบบเหมือนว่าเราอยู่ถาวรแล้วอะ เราจะเอาลงดินแล้วก็อยู่ใน greenhouse เนี้ยเขาจะออกลูกให้เรากินนะคะแต่เราไม่มั่นใจว่า greenhouse เราต้องย้ายหรือเปล่า เราทดลองนะคะ อย่างทดลองหมดเลยเพราะจะอยู่นี่อีกหลายปีเนาะเป็น10-20 ปีเนาะอยู่มาแล้ว10 กว่าปีอยู่ต่อไปอีกสัก10-20 ปีดูสิ ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับไทยนะ คลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะคะ เพราะว่า10 นาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวจบไปตรงนี้นะคะ10 กว่านาทีแล้ว เรามาอัปเดตให้ดูเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามนะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก subscribe ที่ส่งให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ